อนคลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเนื้อหาหรือคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมอดข้าวเพื่อเกมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือเซิร์ฟปิดแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเขาจะอัพอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ ตอนที่เซิร์ฟปิดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม อันนี้นะครับผมก็จะเป็นหน้าเพจ ของ Garena Free Fire นะครับ อันแรกนะครับผมจะเป็นแจ้งเซิร์ฟเวอร์ปิดนะครับในวันที่ 4 สิงหา 2564 นะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับ สิ่งที่อัปเดตเข้ามานะครับเป็นอุปกรณ์เสริมพิเศษนะครับแมกกาซีน AR นะครับก็คือจะสามารถใช้ได้เฉพาะกระสุน AR นะครับ หรือว่าปืน AR นั่นแหละทุกคนก็คือมันก็ชื่อก็บอกอยู่นะครับว่า AR ก็จะเป็นพวก SCAR M4 M4A1 อะไรเงี้ยที่เป็นกระสุน AR นะครับก็คือจะ อัตราการยิงขณะเคลื่อนที่บวก1นะครับแล้วก็ลด ความจุแมกกาซีนนะครับก็คือแมกกาซีนสมมุติว่าเราบรรจุได้35 นัดอาจจะลดเหลือสักประมาณ 33 นัดอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า มันก็ไปเพิ่มในอัตราการยิงขณะเคลื่อนที่ สมมุติว่าเราวิ่ง ซ้ายเดินซ้ายเดินขวายิงเนี่ยมันก็จะยิงเร็วขึ้นประมาณนี้นะครับ อันที่2นะครับผมเป็นกระบอก ปากกระบอกปืนอะ <laughs> ปากกระบอกปืนนะครับ ก็จะถ้าเราใส่นะครับผมมันจะเพิ่ม damage เข้าไปนะครับผมก็คือทำให้ความสามารถยิงกระสุนได้มากขึ้นในเวลาเดียวกัน ก็คือมันจะยิงกระสุนได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ เพิ่ม damage เข้าไปอีกนะครับ ก็คือยิงกระสุนได้มากขึ้นก็คือยิงได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนั่นแหละครับ ประมาณนี้เนาะ อันต่อมานะครับผมเป็นปากกระบอกปืน SMG นะครับ หรือว่าพวกตระกูล SMG M MP5 <laughs> ลิ้นพันทุกคน เพิ่ม damage นะครับ แล้วก็ขณะยิงอย่างต่อเนื่อง ขณะยิงอย่างต่อเนื่องก็คือ ถ้าเรากดยิงต่อเนื่องนะครับ มันก็จะเพิ่ม damage ขึ้นไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยนะครับผม อันต่อไปนะครับผมเป็นแผนที่ใหม่นะครับ มาพร้อมโหมดใหม่นะครับหมาป่าเดียวดายเป็นโหมด1-1นะครับ มันจะเป็นเหมือนใครเคยเล่น RoV ปะ ถ้าคนไหนที่เคยเล่น RoV นะครับ มันจะมีโหมด 1-1 คล้ายๆกับ RoV เลยทุกคน แต่ว่าอันนี้เป็น Free Fire นะครับ ก็คือจะมีห้องให้เราสุ่มเจอผู้เล่น 1-1 นะครับผมก็คือแบบใครที่แบบชอบเล่น แต่ว่า ice wall มันน่าจะจำกัดนะ มันน่าจะไม่เหมือนห้องที่เราสร้างเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ โหมดใหม่ที่จะเข้ามาในการอัปเดตนะครับผม อันต่อไปนะครับผมเป็น ส่งคำร้องขอนะครับ สมมุติว่า ของเรานะครับผมในโหมด 4v4 นะครับ เห็นว่าเขาเขียนบอกโหมด 4v4 นะครับ สมมุติว่าเราไม่มีของเราอยากได้ของนะครับ เราสามารถส่งคำร้องขอให้เพื่อน ร่วมทีมนะครับ ซื้อไอเทมให้เราได้นะครับ มันก็จะมีปุ่มเพิ่มขึ้นมาปะ เราสามารถกดขอเพื่อนได้นะครับ สมมุติว่าเราอยากได้MP5 เราก็กดขอเพื่อนให้เพื่อนซื้อให้ได้นะครับ ก็ จะมาในการอัปเดตใหม่นะครับผมในวันนี้แหละวันที่ 4 นะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นการอัปเดตตัวละครนะครับ อันวาโลนะครับ ความเสียหายของอาวุธระเบิดนะครับ เพิ่มขึ้นก็คือระเบิดจะแรงขึ้นนะครับ โจตานะครับ เมื่อใช้ปืนการปะทะกับศัตรูนะครับ จะฟื้นฟูเลือด HP บางส่วนนะครับ ถ้าเรายิงมันก็จะเพิ่ม เหมือนเพิ่ม HP ขึ้นมาบางส่วนนะทุกคนก็ถ้าเรายิงกับศัตรูอะไรประมาณนี้ ต่อมานะครับผมเป็นซานิกนะครับ ความทนทานพิเศษนะครับ ก็คือจะเพิ่ม การอัพเกราะนะครับ แบบพิเศษขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือเป็นการอัปเดตตัวละครขึ้นมาเนาะให้มัน มีประสิทธิภาพหรือว่าเก่งขึ้นนะครับผม ต่อมานะครับเป็นลูกูเอต้านะครับ ทุกการสังหารนะครับ จะเพิ่ม HP สูงสุดปกติลูกูเอต้านะครับ ถ้าเราสังหารได้มันจะเพิ่มประมาณ 15 หน่วยก็ เลือดก็จะเป็น 215 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นมาแล้วมันก็จะมีตันนะครับ แต่ว่าเขาอัพมาใหม่นะครับ ทุกการสังหารจะเพิ่ม HP สูงสุดนะครับ มันก็จะเพิ่ม HP ไปเรื่อยๆเลยทุกการสังหารนะครับผม แต่ไม่รู้ว่ามันจะเพิ่มเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่มีแน่ชัดนะครับ ก็เดี๋ยวรอเขาอัปเดตเข้ามาอีกทีนึงนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นปรับสมดุลปืน XM8 นะครับโหดขึ้นนะครับผมอัตราการยิงบวก1แรงดีดบวก1นะครับ แล้วก็ ลูซี่นะครับผมความเสียหาย ขั้นต่ำบวก1ความจุกระสุนบวก1นะครับ แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นนะครับ ระยะความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก1นะครับ แล้วก็สเปซนะครับ สามารถใส่ scope ได้นะครับ ใส่ เพิ่มช่อง สำหรับปากกระบอกปืน น่าจะใส่พวกเก็บเสียงพวกอะไรได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็เนี่ยแล้วก็เพิ่มกล้องได้นะครับผมจะเหมือนพวกปืน AR ผมว่า แล้วก็เพิ่มระยะบวก1นะครับ เหมือนจะโหดขึ้นนะครับสำหรับสเปซเนาะแล้วก็ Quick Vector นะครับผมบวกระยะ 1 ความเร็วในการเคลื่อนที่ ถ้าเราถือ Quick Vector ก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ บวก1แล้วก็เพิ่มระยะนะครับ ปืนที่ drop ลงนะครับผมจะเป็นลูกซองควงนะครับ การเจาะเกราะ-1ระยะ-1โห drop เยอะมากด้วย แล้วก็อัตราการยิง-1นะครับ จะทำให้ยิงช้ากว่าเดิมนะครับผมแล้วก็ความ แม็กอันนี้นะครับผมความจุกระสุน-1นะครับ จากที่มันจุได้เยอะมันก็จะลบลงมานะครับ แล้วก็ ต่อมาอีกอันนึงระยะความเสียหายโหคือแบบ อาวุธเก่าๆ drop ลงหมดเลยทุกคน ของใหม่มีประสิทธิภาพขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ก็ปากกระบอกปืน ระยะความเสียหาย-1ทุกอันเลยนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นการอัปเกรด M4A1 นะครับ ของปืนนะครับผมให้เราลงไปเล่นนะครับ แล้วให้เราหาชิปตัวนี้ทุกคน เนี่ยถ้าเรามีชิปตัวนี้ทุกคนแล้วเรามาที่ตู้นะครับ ตู้อัปเกรดปืน M4A1 นะครับ มันจะทำให้ปืนกระบอกนี้โหดขึ้นนะครับผมก็สามารถ หาได้ในเกมแล้วก็เอามาอัปเดตนะครับผมอัปเกรดไม่ใช่อัปเดตดิ โอเคนะครับผมอันสุดท้ายนะครับผม เป็นผู้รอดชีวิตคนใหม่เนาะ ก็ผมจะบอกไงดีอ่ะ มันเตรียมพบกับเกาะสวรรค์ใหม่อ่ะ คือเขายังไม่ได้เปิดตัวมานะครับ ว่าจะเป็นตัวละครไหนเนาะ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปผมบ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีอัปเดตอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปผมบ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม